หนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ดูแลพี่น้องประชาชนของวุฒิสภาคราวนี้ครับเขาลงพื้นที่ให้การสนับสนุนด้านการศึกษานะครับที่โรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ครับ ด้านของรองประธานวุฒิสภาคนที่สองนะครับนำคณะเยี่ยมชมโรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติดูพื้นที่สร้างบ่อเก็บน้ำและมอบคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนรู้ให้แก่โรงเรียนในสังกัด โครงการกองทุนการศึกษาด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่ารายละเอียดของการลงพื้นที่ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของท่านจเด็จอินสว่างครับประธานคณะอนุกรรมการด้านจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ตอนนี้ก็อยู่ในสายกับแล้วครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเจเดชอินสว่างครับ สวัสดีคุณพิพัฒน์และคุณกันดา และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผม ครับผมท่านครับอยากให้ท่านได้เล่าถึงในเรื่องของกองทุนการศึกษาในครั้งนี้ครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับ ครับโอ้ที่มาที่ไปของ ของกองทุนการศึกษาเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่ที่พวกเราทั้งหลายก็ต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ
ครับ
เอ่อเมื่อ ท่านทรงพระชนมาชีพอยู่ ท่านได้พระราชทานเงินกองทุน สามร้อยล้านบาทนะฮะ ก็โดยที่ทรง ทรง ว่าโรงเรียนตามแนวตะเข็บชายแดนหรือโรงเรียนริมแดนโรงเรียนชายขอบเนี่ยนะฮะมีความยากไร้ไปทุกอย่างนะฮะ ทั้งอาคารเรียนสถานที่ทั้งการเส้นทางคมนาคมห่างไกล รวมทั้งบ้านพักครูด้วยนะฮะ ท่านก็เลยพระราชทานเงินกองทุนการศึกษาเนี่ยนะฮะ ให้สมเด็จ กรมพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรับประดำเนินการนะฮะ เสร็จแล้วก็เราก็มีโรงเรียนเราเนี่ยสรรหามาดูแล้วเนี่ยมีร้อยสี่สิบเจ็ดโรงเรียนทั้งประถมและมัธยมนะฮะแล้วก็มีสิบวิทยาลัย เงินสามร้อยล้านบาทที่พระองค์ได้พระราชทานมาเนี่ย ก็หมดไปด้วยความรวดเร็วนะฮะเพราะว่า ก็ต้องเอาไปใช้ในเรื่องของอาคารเรียนช่วยเด็กๆเป็นกองทุนการศึกษาด้วยนะครับช่วยบ้านพักครูด้วยนะฮะ ก็ก็ สมเด็จกรมพระเทพรัตน์ก็ทรงรับ มาดำเนินการต่อนะฮะเป็นสืบสานพระราชดำริต่อ จนกระทั่งมาถึงมอบให้คณะองคมนตรีเป็นผู้ดำเนินการ ทางคณะองคมนตรีก็มอบหมายให้ทาง วุฒิสภา นะครับ มาดำเนินการต่อจนทุกวันนี้นะครับ
ครับ ครับผมอันนี้ก็
วุฒิสภาก็ตั้งคณะกรรมการข
ครับ ครับ
ึ้นมาชุดหนึ่ง
อืม
เรียกว่าคณะกรรมการประสานงานกองทุนการศึกษาที่มาเป็นอย่างนี้ครับ
อืมอันนี้คือที่มานะครับของโครงการกองทุนการศึกษาครับแล้วก็แนวทางครับที่เราเนี่ยสนับสนุนการศึกษาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ แนวทางเนี่ยนะครับคณะกรรมการก็ทำทำในหลายๆภาคส่วนด้วยกันนะเริ่มแรกเราเราดูทางด้านกายภาพของนักเรียนก่อนนะ
ค่ะ
นักเรียนในในโรงเรียนเราเนี่ยซึ่งอยู่ตามรอยตะเข็บตามริมแดนเนี่ยนะ เราก็ใช้กระบวนการ ลูกเสือเข้าไปจับนะฮะใช้กระบวนการสร้างภาวะผู้นำโดยใช้กระบวนการลูกเสือเข้าไปจับ
ครับ
แล้วก็ เราต้องการจะให้เด็กเนี่ยมี คุณธรรมมีวินัย มีจิตอาสามีเสียสละ เราก็เลยใช้กระบวนการจิตอาสาเข้าไปร่วมด้วย
อืม
นะครับนอกจากนั้นก็มีคณะอนุกรรมการอีก อีกทางด้านกายภาพนะดูเรื่องอาคารเรียนห้องน้ำห้องส้วม นะฮะบ้านพักครูนะฮะ แล้วก็คณะอนุกรรมการทางด้าน เทคโนโลยีนะครับทางด้านดาวเทียมการสื่อสารเรื่องการเรียนการสอนเพื่อให้เพื่อให้เด็กเนี่ยครูเนี่ยเข้าถึงเช่นเดียวกันกับในในเมืองใหญ่ๆนะฮะก็เลยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้าไปช่วยด้วย แล้วอนุกรรมการสุดท้ายก็มีเรื่องอนุกรรมการด้าน ด้านของการส่งเสริมอาชีพนะฮะว่าเด็กจบไปแล้วต้องมีมีอาชีพมีอะไรให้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 เรียนรู้ได้ด้วยนะครับตกลงห้าห้าด้านเนี่ยนะด้านกระบวนการลูกเสือด้านจิตอาสาด้านด้านกายภาพนะฮะด้านเทคโนโลยีแล้วก็ด้านฝึกอาชีพเนี่ยก็เข้ามาร่วมในคณะกรรมการอำนวยการประสานงานกองทุนเพื่อการศึกษาโรงเรียนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดโรงเรียนกับสิบวิทยาลัยอาชีวะเนี่ยครับ
ครับผมก็เป็นสิ่งที่เป็นแนวทางใช่ไหมครับของการดำเนินกองทุนนี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาเลย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ การลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มีการสนับสนุนอะไรบ้างคะท่าน
เอ่อ เราเรามาดูว่าว่าโรงเรียนวันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนกัลยาณิวัฒนา
ครับ
ค่ะ
เฉลิมพระเกียรตินะฮะ เอ่อเราก็มากำลังร่วมประชุมกันอยู่นะฮะแต่ว่าที่ตรวจสอบในเบื้องแรกเนี่ยโรงเรียนเนี่ยขาด แหล่งที่เก็บกักน้ำถังน้ำฝนนะ
อืมอืม
นะฮะ เอ่อเราก็จะดูว่าทางด้านกายภาพเนี่ยเราจะมาช่วยทางเรื่องของจัดสร้างถังเก็บน้ำฝนได้อย่างไรนะฮะเอ่อซึ่งซึ่งขณะนี้คณะอนุกรรมการและด้านกายภาพเนี่ยเขามาดูเรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะก็จะได้ขอความร่วมมือทางด้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับที่ที่เรียกเราเคยรู้จักกันในนามว่านพคเดิมเนี่ยมาช่วยร่วมสร้างนะให้ให้นะครับก็ใช้เงินกองทุนประสานงานเนี่ยครับมามาช่วยดำเนินการ ครับส่วนเรื่องของการฝึกอบรมนักเรียนในเรื่องของกระบวนการลูกเสือก็ดีด้านจิตอาสาเราจะทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ก็ดีก็จะดำเนินการต่อไป
อืม
ครับ
ครับกิจกรรมคร่าวๆในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับเราจะมีการดำเนินการอะไรบ้างนับต่อจากนี้ไปนะครับ
ขณะนี้เรากำลังร่วมประชุมกับท่านนายอำเภอแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ
ครับ
ของอำเภอนะครับว่ามาดูว่า ไหนๆเรามาแล้วเราก็มารับรับทราบด้วยนะฮะว่าทาง
อืมอืมครับ
พื้นที่ข้อมูลพื้นฐานของอำเภอเนี่ยมีความเดือดร้อนอะไรบ้างเราในฐานะสมาชิกวุฒิสภาก็จะได้รับเรื่องเหล่านี้ครับเข้าไปดูว่าจะร่วมมือกับส่วนราชการเนี่ยแก้ไขปัญหาความทุกข์เดือดร้อนเหล่านั้นได้อย่างไรบ้างนะครับ
อืม ครับ
วันนี้ท่านท่านประธานคณะกรรมการ ประสานงานกองทุนเพื่อการศึกษาคือท่านสุภชัยสมเจริญซึ่งเป็นรอง ประธานวุฒิสภาคนที่สองในฐานะประธานกรรมการดำเนินงานโครงการประสานงานเนี่ยก็มาด้วยตนเองนะฮะแล้วก็มีผมมีเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา สามสี่ท่านนะครับรวมทั้งผู้ติดตามก็มาร่วมกันรับฟังอยู่ขณะนี้กำลังร่วมประชุมกันอยู่ครับ
ครับผม ท่านครับสอบถามนิดนึงครับว่าโครงการนี้กองทุนนี้ครับ การที่เราจะเลือกลงพื้นที่อย่างครั้งนี้ที่เรามาที่เชียงใหม่มาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ และครั้งต่อๆไปการเลือกลงพื้นที่แบบนี้ครับ
ครับ
เป็นการพิจารณาแบบไหนอย่างไรบ้างครับท่าน
อ๋อเราก็ดูแล้วอยู่ในคลุมพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดโรงเรียนสิบวิทยาลัยเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
ซึ่งผมเรียนเรียนคุณพิพัฒน์และคุณกันดาไว้แล้วว่ามันอยู่ตามแนวแนวตะเข็บริมแดนซึ่งอยู่ห่างไกลนะฮะมาดูก็มาลงพื้นที่เอ่อเหล่านี้จากการที่มาตรวจสอบสำรวจเบื้องต้นดูก่อนนะครับว่าที่ไหนสมควรจะได้รับความช่วยเหลืออย่างไร เราก็ส่งส่วนเรื่องล่วงหน้ามาศึกษาว่าจะดำเนินการช่วยเหลือยังไง
ครับ
มาดำเนินการให้นะฮะในพอดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อเราก็จะมาทำพิธีส่งมอบในการส่งมอบนั้นเนี่ยบางทีเราก็ส่งมอบทางออนไลน์
ครับ
ค่ะ
นะเพื่อประหยัดงบประมาณ
อืม
นะแต่วันนี้เข้ามาดูในแง่ของการ สำรวจความต้องการแล้วก็ดูเรื่องของความทุกข์เดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ก่อนครับ
ครับผม
ถ้าสร้างเสร็จแล้วที่โรงเรียนกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเราอาจจะส่งมอบให้ทางออนไลน์นะฮะเพื่อประหยัดงบประมาณในการเดินทางมาครับแนวแนวทางก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะครับแล้วก็งบประมาณนี้ก็งบประมาณนี้ก็มีงบประมาณที่หลักๆนี่ก็มีกสทช
อืมครับ ครับ อืม
คณะกรรมการทางด้านสถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีวิทยุโทรทัศน์วิทยุอะไรเนี่ยนะฮะกสทชเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนให้ปีละประมาณห้า
ครับ
ห้าล้านบาทครับ
ครับผม ทิ้งท้ายแล้วครับ อยากให้ท่านครับ ได้ฝากนะฮะ ถึงการประชาสัมพันธ์กองทุนการศึกษานี้หน่อยครับ
ครับคือโรงเรียนกองกองกองทุนการศึกษาเนี่ยนะฮะถ้าจะว่าเป็นโครงการกองทุนการศึกษา ตามแนวทางพระราชดำรินะครับ
ครับ
เพื่อเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้านะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก็ก็ว่าได้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่า เมื่อเมื่อพระองค์ท่านสิ้นไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็ยังสืบสานต่อมานะครับโดยองคมนตรีเนี่ยนะครับรับเรื่องนี้มาแล้วก็มอบหมายให้วุฒิสภาดำเนินการวุฒิสภาก็มีคณะกรรมการเหล่านี้บริหารกันตลอดมานะฮะทุกยุคทุกสมัย
อืม ครับ
หลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับ มาเนี่ยเราก็สามารถช่วยถือว่าตัวหนึ่งที่เราแบ่งเบาภาระให้กับทางรัฐบาลได้ด้วยนะครับนอกจากนี้เราก็ทำให้ กำลังใจของโรงเรียนและนักเรียนครูอาจารย์ ที่อยู่ตามแนวตะเข็บเหล่านี้ ได้มีกำลังใจมากขึ้นว่าไม่ว่าว่าไม่ได้เกิดความเหลื่อมล้ำหรือไม่ได้มีใครทอดทิ้งนะครับมาเราก็ยังดำเนินตามรอยเบื้องยุคลบาทนะสืบสานพระราชดำรินะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักนะครับ
อืม
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมกันครับ
ครับผม ครับ วันนี้ขอบพระคุณท่านจเด็จอินสว่างนะครับ
ครับ
ประธานคณะอนุกรรมการด้านจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เป็นอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทั้งท่านพิพัฒน์และท่านกันดานะครับแล้วก็
ครับ
ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนเมืองเหนือและบ้านใกล้เรือนเคียงที่รับฟังอยู่นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีโดยทั่วกันครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ นั่นก็เป็นสิ่งที่โครงการนะฮะของกองทุนนี้
ค่ะ
ดำเนินการอยู่เพื่อด้านการศึกษา และก็โรงเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆ เขาก็จะลงไปดูแลช่วยเหลือในด้านนี้ด้วยนะครับ